ครับ ทีนี้เราก็มาดู เฉลยแบบฝึกข้อที่ 1 กันเป็นแนวคิดนะครับ หลังจากที่คงได้ลองทำกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็หลังได้ทบทวนกันแล้ว นะ ก็มาดูเฉลยนะครับ มาดูเฉลยกัน มาดูแนวคิดกันว่าสำหรับแบบฝึกข้อที่1เนี่ยมันคิดอย่างไรนะมันตรงกันหรือเปล่านะครับ ดูโจทย์กันก่อนนะครับ อัตราเร็วของลมพายุที่พัดเหนือหลังคาบ้านและใต้หลังคาบ้านหลังหนึ่ง เป็น 30 เมตรต่อวินาทีและ 20 เมตรต่อวินาทีตามลำดับ ถ้าหลังคาบ้านนี้มีพื้นที่ 175 ตารางเมตร แรงที่ยกกระทำกับหลังคาบ้านเป็นเท่าใด กำหนดให้ความหนาแน่นของอากาศขณะนั้นเท่ากับ 0.3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อ้าว เรื่องนี้คือเรื่องอะไรครับ คล้ายๆกับอะไร คล้ายๆกับปีกเครื่องบินใช่ไหมโอเค พอคล้ายๆกับปีกเครื่องบินมันก็จะมีรูปร่างเหมือนกันคืออย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างเงี้ย ก็จะมีรูปวิ่งข้างบนอย่างเงี้ย แล้วก็ลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเด้เลยใช่ไหมครับ เหมือนกันเด้เลยนะ เลยกลายเป็นว่าทีนี้ เราจะแก้ไขปัญหาเราทราบแล้วนะครับว่า กรณีอย่างเงี้ยมันจะมีแรงอะไรครับ มีแรงยกใช่ไหม เกิดขึ้นเนื่องจากความแตกต่างของความดันใช่ไหมใช่ เพราะฉะนั้นหัวใจของมันคืออะไรนะ เรื่องนี้คือแบร์นูลี่แล้วเราสามารถทราบแรงยกได้ว่าแรงยกหาจากเศษ1ส่วน2โล v 1ยกกำลัง2ลบ v 2ยกกำลัง2นั่นเอง นี่คือหัวใจของมันใช่ไหมครับ ของแรงยกเรื่องนี้นะ เพราะเขา ทราบเลยว่าเขากำหนดให้ว่าต้องถามหาแรงยกว่าเป็นเท่าไหร่เห็นไหมแรงยกที่กระทำกับหลังคาบ้าน อ๋อ ขออภัยนะฮะ F ตัวนี้ต้องมี A ด้วยนะครับ กระทำต่อพื้นที่ด้วยนะ ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็ค V1 คือ V บนหลังคานะ V1 คือ V ตรงนี้ V2 คือ V ข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าได้เลยนะครับ เศษ1ส่วน2ปกติโลคือความหนาแน่นอากาศเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.3 ครับ แทนค่าได้เลย 0.3 นะ ตัวแรกครับ V1 คือ V ข้างบนเท่าไหร่ครับ วิ่งเร็วใช่ไหม30 ยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลัง2ลบข้างล่างช้ากว่า 20 20 ยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลัง2พื้นที่ที่กระทำเท่าไหร่ 175 ตัวเลขเยอะไหม เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ลองคูณดูนะครับ ลองคูณดู ลองคิดดู อ่ะ คุณครูก็คิด ให้เลยเรียบร้อยนะ ได้เท่าไหร่ครับ 1 3 125นะครับ125หน่วยเป็นอะไรฮะ นิวตันครับหน่วยเป็นนิวตันโอเค นี่คุณครูคิดเลขให้เลยเนี่ยได้ตัวนี้เราลองไปนั่งคิดกันดูว่ามันได้เท่าไหร่แต่หัวใจของมันนะครับ สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเราเข้าใจหรือเปล่าว่า แรงยกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้แล้วอย่าลืมสมการนี้นะอย่าลืมสมการนี้นะ มาจากอะไรมาจากแบรูอะไร แบนูลีนะครับมาจากแบนูลีนั่นเองเนาะสมการนี้ก็เป็นสมการของแบนูลีนั่นเองที่เปรียบเทียบความดันที่2ตำแหน่ง นะครับก็สามารถที่จะคำนวณได้นะครับคงไม่ยากมากนักเนาะ แต่ว่าเราต้องทบทวนหน่อยนะครับว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันมาได้อย่างไรต้องใช้เวลากับโจทย์นิดนึงนะครับ